บัวขาวกับแสนชัยเป็นตำนานมวยไทยตำนานไทยเคารพมากเขาสิ่งที่เขาทำเป็นในประวัติศาสตร์ ในอนาคตประเทศไทยมันเขาไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วเขาเป็นตำนาน แต่ ใน ONE มัน แสนชัยอายุ 40 แล้วบัวขาว 42 มัน สมัยก่อนตอนบัวขาวเป็นอายุ 25 โอเค 100%เขา เป็น มีโอกาสใน ONE แต่ตอนนี้เขาเป็นตำนานถ้าเกิดผมเป็นบัวขาวนะ ผมจะชกกับตำนานอื่น แล้วก็ อย่างนั้นน่ะมัน ไม่ใช่เกี่ยวกับ ONE ถ้าเกิด ONE อยากจ่ายนักมวยใครก็ได้ทั่วโลกจ่ายได้ แค่ ทุกอย่างต้องเป็น แฟร์แล้วต้องเป็นเสมอผมไม่พูดถูกบัวขาวโลแสนชัยนะให้ทุกคนเข้าใจมีเคารพเข้ามาก เขาเป็นตำนาน เขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาช่วยประเทศเรา 100%เขาช่วยประเทศเราบัวขาวกับแสนชัย และผม เคารพสองคนชอบสองคน แต่คือแบบ ONE เป็นตอนนี้มันคือแบบอันดับหนึ่งทั่วโลก มันทุกคนเป็นอายุ25 23 27โอ้กินยากแบบ the best of the best แต่ถ้าเกิดมีโอกาสทำ fight แบบตำนานกับตำนานบัวขาวโอเค I สนใจตัวแสนชัยตำนานกับตำนานโอเค I สนใจแต่สำหรับ ชกกับ แบบชิงกิสอาลาซอฟหรือว่าอะไรแบบโอ้โห ชิงกิสอาลาซอฟเป็นอายุ28หรือว่าอะไรว่าแบบ เป็น the best the best hot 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 มัน ใครก็ยังสดอยู่ชนะชิงกิสไม่ได้หรอกมันยากมาก คนนักมวยที่